นี่เขาบอกว่าเป็นอาหารกระรอก ไม่ใช่ไม่ใช่
こんにちは、エミです。 Puan Treeチャンネルへようこそ。今日はいい感じのカフェを見つけたので紹介したいと思います。ごがつに開店したばかりなので知らない人が多いかもしれません。今もうお店の前に来てますよ。そのお店は risucafe です。じゃん。リスって日本語ですよね。お店の理由なんかも店員さんに聞けたらなと思います。今日は私だけでなくレニーちゃんも一緒に来てます。今カメラマンをしてもらってます。レニーちゃん、こっち来て。
はい สวัสดีค่ะ เรนนี่ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้เป็นการมาคาเฟ่ด้วยกันของเราสองคนเป็นครั้งแรกเลยเนาะ
ใช
เอ่อ ก็คือบังเอิญมาเจอคาเฟ่นี้แล้วรู้สึกว่ามันน่ารักมาก แล้วก็คือเข้ากับธีมเสื้อผ้าของเราสองคนที่สุดในวันนี้นะ
สุดเลย โอเค
เออ
เราจะพาทุกคนไปดูกันเลยค่ะ
ทุกคนก็คือมินิมอลตั้งแต่ประตูนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในร้านแล้วนะคะ ก็คือข้างในร้านมีความแบบมินิมอลมากๆทุกคน
อืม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 
เออ เนี่ยโทนร้านใช่ไหมก็จะเป็นโทนสีแบบว่า มีความไม้ มีความสีขาวเออมีความแบบ
จริงจริงจริงมีความกระรอกใดๆ
เฮ้ยตรงนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
วันนี้เรนนี่มากับพี่เอมี่นะคะ
ก็เดี๋ยวเรามาสั่งเครื่องดื่มกันเลยดีกว่า มันมีสองแบบใช่ป่ะ อันนี้เป็นเป็น
จะกินอะไร
coffee เนาะสำหรับคนที่แบบจะกินกินกาแฟ
เมนูประมาณนี้
อ่าแล้วก็ non coffee
พี่คะช่วยแนะนำเมนูให้หน่อย
ครับถ้าเป็นทานพวกกาแฟครับทางร้านจะเป็น signature จะมี military ครับแล้วก็คาโมะครับ
อ๋อ
military จะเป็นอ่ามัทฉะผสมเอสเปรสโซ่ครับแล้วก็มีโกโก้ครับส่วนคาโมะจะเป็นโฮจิฉะครับผสมเอสเปรสโซ่เหมือนเดิมครับแล้วก็มีอ่าโกโก้เหมือนกันครับ
อ๋อค่ะคืออันเนี้ยคือตัวโฮจิชะกับเอสเปรสโซ่นี่คือผสมกันเลยใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
คะอ่าอันนี้น่ากินอ่ะ เดี๋ยวพี่ว่าจะลองอันเนี้ยอันหนึ่งเราน้องเรนนี่อยากกินอะไรคะ
อยากกินอันนี้ยูสุฮันนี่
<laughs> อ๋อ ก็คืออยากกินอะไรที่มัน
ใช่
fresh ๆใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่
อืม แล้วตรงเนี้ยมีอะไรแนะนำอีกบ้างไหมคะ
เอ่อถ้าแนะนำก็จะเป็น Thai tea latte ครับเพราะว่าทางร้านเราเนี่ยจะไม่ได้ใส่นมข้นหวาน
อื
อ่า
ม
อืม
จะต่างจากร้านอื่นครับ
อ๋อ Thai tea latte ใช่ไหมคะ
ถ่ายลงได้ใช่ไหมคะ
ถ่ายผมอะนะ
เออ แบบพี่ทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีใครจำหน้าผมได้
มา <laughs> โอเค
เราก็สั่งเครื่องดื่มกันมาสามอย่าง แล้วก็ขนมสองอย่างเนาะ
ก็จะมีของเรนนี่นะคะ เป็นอันนี้ยูสุเพราะว่าเรนนี่อยากกินอะไรที่มัน
ค่ะ
fresh fresh ตอนนี้ตอนบ่ายนู้นมันง่วงมากเลยพี่เอมี่
ใช่ใช่มีสั่งเครื่องดื่มมาสองอย่างเลย ก็จะมีชาไทยด้วย เขาบอกว่าชาไทยของที่นี่รสชาติจะค่อนข้างพิเศษ แล้วก็จะหวานกำลังดีรสชาติก็คือเหมือนเราไม่จำเป็นต้องสั่งระดับความหวาน
อืม
แต่ถ้าเราใครต้องการ
อืม
request ความหวานก็สามารถบอกกับทางร้านได้นะคะ แต่ว่าเอมี่ก็สั่งแบบปกติก็ความหวานอยู่ที่ระดับประมาณ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ
โอ้โห ตื่นเลยอ่ะ อร่อยชอบนะคือแบบว่าเป็นคนที่ชอบเครื่องดื่มหวานๆที่รสชาติไม่หวานคือชอบของหวานแต่ว่าไม่หวานมาก อันนี้กำลังดีเลยแบบว่าหวานน้อยใครที่ชอบหวานน้อยก็แนะนำเลย พี่มี่เผื่อใครที่ง่วงนอนนะคะนี่ จริงจริงเธอมันอร่อยมากชิมได้ไหม
ลองกินเลยชิม
มันอร่อยมาก แต่มันตื่นมากเลยอ่ะ อืม เฮ้ยอร่อยอ่ะ ใช่มันตื่นมันตื่น รสแบบซ่ามากทุกคนกินเข้าไปแบบ ถ้าคนถ้าคนชอบหวานน่าจะไม่ชอบ อุ้ยอุ้ย แล้วชอบไหม เออรสนี้โอเครสนี้โอเค
อีกอันนึงที่สั่งมาก็คือคาโมลาเต้นะคะ ก็เป็นเมนูแนะนำของทางร้านเลย เป็นโฮจิชะค่ะ แล้วก็ผสมกับเอสเปรสโซ่แล้วก็โรยด้วยผงโกโก้ด้วย
อืม
เออแบบว่า
อ๋อแล้วก็มีการทำหน้าด้วย
ใช่ดูน่ากินมากๆเลย
เป็นไงคะ อืมอร่อย เมื่อกี้มันเพิ่งจับ
พี่ครับมีอีกเมนูนึงอันนี้พี่เขาให้เอามาเป็นมัทฉะ
อ๋อขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นเป็นมัทฉะแต่เป็นกระรอกแต่ว่าผมไม่ค่อยมั่นใจไงผมก็เลยไม่ค่อยกล้าเทอันนี้เป็นลายที่มั่นใจครับผม
อ๋อ อ๋อสวยสวยค่ะสวย ขอบคุณนะคะ
นี่เป็นมัทฉะลาเต้นะครับ
เมื่อกี้ที่ร้านเขาแบบอยู่ดีๆเขาก็เอาอันนี้มาเสิร์ฟงั้น
ตอนแรกเราไม่ได้สั่งเนาะ แต่ว่าเขามาเซอร์ไพรส์อ่ะ
น่ารักจัง
พนักงานน่ารักมาก ต้องมาอุดหนุนแล้วนะร้านเนี้ย เรามาชนกัน
เราชวนหนึ่งสองสาม อืม
เอสเปรสโซ่เข้มข้นมากทุกคน แล้วก็หอมนมด้วย
ของพี่ของพี่เอมี่คือเอสเปรสโซ่เข้มข้นใช่ปะของเรนนี่คือแบบชาเขียวแบบสุดๆแบบเออ
อืม จริงเหรอ
ไหนไหน อือหือ ทุกคนมันใช่อ่ะ อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยมากทุกคน อืมชาเขียวนมสุด
ตอนนี้แล้วก็มีของหวานมาด้วยนะคะเอามาส่งแล้วนี่ทุกคนดูอุ้ยอุ้ยแต่แต่ได้
lime tart นะคะ เขาบอกว่ารสชาติก็จะมีความแบบเลมอน มีความแบบ fresh fresh ใครที่อยากทานของหวานที่มีรสชาติแบบเลมอนนิดๆ ก็แนะนำเมนูนี้นะ
ส่วนอันนี้นะคะ นี่เขาบอกว่าเป็นอาหารกระรอก ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นเม็ดที่กระรอกทานอ่ะ
เม็ดเกาลัดปะเห็นเขาเมนูนี้เรียกว่ามองบังนะคะอืม
เออเม็ดเกาลัดเกาลัด เออมองบางเป็นเกาลัดเนี่ยกระรอกกินเดี๋ยวเราจะมาเป็นกระรอกกันวันนี้
อุ้ยข้างนอกมันแบบมันกรอบๆอ่ะทุกคน
หนึ่งสองสาม cheers
อืมทุกคน
อืม อืม
ดูดิมันจะแบบมีความเป็น <laughs> เละเทะนิดนึงกินไปแล้ว texture อะคือตรงเนี้ยมันก็จะกรอบๆใช่ไหมแล้วตรงเนี้ยมีความเปรี้ยวนิดๆแล้วอันเนี้ยก็มีความแบบมันๆอะ
อร่อยอร่อยอ่ะชอบถ้าถ้าเกิดว่ามาที่ร้านนี้อีกนะสั่งเมนูนี้อีกแน่นอนมาซ้ำหรอต้องมาซ้ำใช่ต้องมาซ้ำ
ต่อไปนะคะ เป็นอันนี้
อืม
น่ากินสุด
อืมเป็นแบบนี้นะ
ๆดมดม
แต่เราต้องดมก่อนมันคืออะไรอืมอร่อยอร่อยทุกคนมันคืออะไรไม่รู้อะแต่รู้แค่ว่ามันเหมือนมีส่วนผสมของเกาลัดนิดนึงด้วยปะเขาบอกอะ
อืม
อร่อยอะ
อร่อยแบบไม่เคยกินอ่ะแบบมันมันเป็น
ใช่ไม่ไม่เคยกินขนมแบบนี้
มันเป็นขนมเออมันเป็นขนมที่เราไม่เคยกินแล้วแบบเป็นเกียร์ครั้งแรกเรารู้สึกว่าเอออร่อย
อืม ใช่
เฮ้ยอร่อยอ่ะไม่เคยคิดว่าเกาลัดมันจะอร่อยแบบนี้เป็นคนปกติไม่กินเกาลัดนะเพราะแบบว่าเห็นเห็นเกาลัดที่แบบเวลาเขาคั่วขายอะไรเงี้ยก็คือจะเป็นอะไรที่เราจะไม่ซื้อกินเด็ดขาดแต่ว่าอันเนี้ยคือประทับใจแบบภาพลักษณ์ในการมองเกาลัดของเราเปลี่ยนไป ก็คือ เอฟ ซี ของหวานตัวจริงทุกคนถ้ากินถ้ากินอีกสักสามชิ้นก็กินไหวโอ้โหสุดยอดอืมนี่มันสดชื่นอะไรกันเนี่ยตอนนี้ตอนที่แบบสั่งเมนูนี้นะคะเรนนี่พูดว่าพี่เรนนี่ง่วงมากเลยทำยังไงให้เรนนี่หายง่วงได้ไหมคะเขาก็เลยแนะนำเป็นเมนูยูสุโซดามาทุกคนกินเข้าไปแบบตาเราแบบเราขอมอบให้แก่น้องเรนนี่รับค่ะทำไมไม่ไม่เป็นเดิมรับค่ะถ่ายรูปนะคะเอาอันนี้ออกก่อนนะคะหนึ่งแชะแชะแชะพอน้องเรนนี่ทานค่ะกินตรงกลางนะคะน้องเรนนี่ทำไมเรนนี่ต้องกินอ่ะก็น้องเรนนี่ง่วงไงคะใช่แล้วก็เขาบอกเขาง่วงอ่ะกินเข้าไปเอาไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
แล้วตอนนี้เราก็กินกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวนี้อิ่มมากดูดิมันอ้วนไปหมดแล้วเนี่ยอืมอ่าคนที่เขามาร้านอ่ะเขาก็จะถ่ายรูปเล่นกัน
เพราะว่าในร้านเนี้ยมันมีมุมน่ารักหลายมุมมากเดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมกันเออ
หลายมุมมากเออเดี๋ยวเราพาไปทัวร์กันเลย
ตอนนี้นะก็เป็นเวลาประมาณช่วงบ่ายๆเนาะแสงดีมากทุกคนเนี่ยดูได้จากตรงเนี้ยก็คือตรงเนี้ยเขาแทนที่เขาจะทำเป็นกำแพงหรือผนังอะไรอย่างงี้ใช่ปะมันก็เป็นตัวกระจกเนาะก็คือรับแสงเข้ามาได้ดีมากเหมาะแก่การถ่ายรูปสุด
รับแสงเข้ามาเลยดูดิ ว้าว
ๆอืมเนี่ยมีรูปกระรอกอยู่ด้วยน่ารักมากขอถ่ายรูปกับน้องได้ไหม
หนึ่งสองสามแชะ
เนี่ยตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าใครแบบมาเป็นกลุ่มใหญ่ๆใช่ไหมก็คือแนะนำตัวนี้เลย
ข้างหน้าอุ้ยตรงเนี้ย อืมอุ้ยดูสวยข้างนอกดิดูแสงโคตรดีอยากกลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่
อันเนี้ยแบบเป็นสวนหินญี่ปุ่นอะ
ที่เรนนี่กับเอมมี่นั่งเมื่อกี้นะคะก็จะเห็นมุมข้างนอกนี้ออกมาเลย
อ๋อ มีความแบบมินิมอลแล้วก็มีความแบบญี่ปุ่นด้วยนิดๆอะเออยากรู้แล้วว่าเอ่อมีแรงบันดาลใจอะไรในการทำร้านนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับพนักงานกันดีกว่าค่ะ
เอ Reference ในการทำอ่ะเออ โอเคค่ะ
ชื่อร้านนะคะ เห็นว่าชื่อร้านเนี้ยค่ะ มีคำว่าริสึอยู่ที่แปลว่ากระรอก
ครับ
เป็นภาษาญี่ปุ่นเอ่อมีเหตุผลอะไรไหมคะที่แบบใช้ชื่อนี้หรือว่า owner เป็นคนญี่ปุ่นเหรอคะ
จริงๆ owner เป็นคนไทยครับแต่มีความแบบชื่นชอบความมินิมอลของญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยนำชื่อนี้
อ๋อ
มาตั้งครับ
อืมค่ะชอบกระรอกด้วยใช่ไหมคะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งครับ
えっと、オーナーはリスと日本のことが好きなので、リスにしたそうです。สไตล์การตกแต่งร้านของที่นี่อะค่ะเห็นว่าเอ่อสไตล์ค่อนข้างมีความเป็นเอกลักษณ์
ครับ
แล้วก็มีสวนญี่ปุ่นอยู่ตรงกลางด้วยค่ะอยากทราบว่ามีแรงบันดาลใจมาจากอะไรเหรอคะพอจะทราบไหมคะ
ครับ จริงๆก็จาก partner หลายๆท่านครับที่ที่ชื่นชอบทั้งญี่ปุ่นด้วยทั้งธรรมชาติด้วยเอาผสมผสานกันมาทั้งมินิมอลทั้งต้นไม้ทั้งอะไรธรรมชาติอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ชอบเอ่อกระรอกด้วยอะไรเงี้ยครับผสมปนปนกันมาแล้วก็โยนไอเดียกันมา
อื ม อ๋อค่ะอ๋อเมื่อกี้เห็นแอบเห็นมีพงพงไม้ที่เป็นที่อยู่ของกระรอกด้วยแบบตกแต่งอยู่ด้วยใช่ไหมคะオーナーと複数のパートナーで意見を出し合い、今のデザインになりました。一人は日本が好きで中庭を作り、他の方はミニマルスタイルが好きだったり、自然や木が好きな人もおり、今のデザインになりました。そしてオーナーはリスが好きなので、木のリスの家も飾っています。เนี่ยทุกคนคือตอนนี้แสงกำลังดีเลยเป็นเวลาประมาณสี่ห้าโมงเย็นเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปเล่นกับน้องเรนนี่ดีกว่าどうでしたか？お店は明るいし雰囲気がいい癒されるカフェでしょ。最後にお店の情報をおさらいです。場所はビーティーエスเอกมัยから約にキロ、少し離れているのでタクシーを使う方がいいと思います。駐車場もあるので車で来ることもできます。お店は
ครับ ครับ
risucafe ですが、リスはいませんからね。お店の情報を概要欄に入れておきます。海外の人にも人気のあるカフェなので、皆さんもよかったら来てみてね。この動画が良かった人は高評価とチャンネル登録お願いします。コメントもくれると嬉しいです。じゃあ次の動画で会いましょう。バイバイ。